ในการทำคอนเทนต์นะครับผมคุณคิดว่าภาพหรือเสียงสำคัญกว่ากันครับหลายๆคนน่าจะตอบว่าภาพใช่ไหมครับเพราะว่าภาพที่สวยงามคมชัดน่าดูเนี่ยมันทำให้คลิปน่าดูใช่ไหมครับผมในตอนนี้นะครับผมใช้กล้องดิจิตอลนะครับในการที่จะถ่ายวิดีโอตัวผมนะครับในคอนเทนต์แบบนี้มันก็จะมีความคมชัดละลายหลังสวยงามเลยใช่ไหมครับผมทีนี้นะครับภาพคมชัดแบบเดิมนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนมาเจอคลิปผมในตอนนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่อยากฟังผมแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเสียงมันไม่ดีนะครับผมแล้วถ้าเทียบกับแบบนี้แหละครับผมใช้กล้องมือถือผมนะครับในการที่จะอัดวิดีโอตัวเองนะครับใช้กล้องหน้าเลยนะแต่ว่าเสียงยังคมชัดอยู่นะครับภาพเนี่ยไม่ต้องดีมากก็ได้นะคุณก็ยังจะดูคลิปผมต่อไปใช่ไหมครับเพราะคุณรู้สึกว่ามันสามารถที่จะฟังแล้วก็สื่อสารกันได้รู้เรื่องนั่นเองทีนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเสียงเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะในการที่เราจะทำคอนเทนต์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการมีไมโครโฟนดีๆสักตัวนะในการที่จะทำคอนเทนต์นะครับจะช่วยให้งานของคุณนะครับมีคุณภาพมากขึ้นเลยทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะเริ่มทำคอนเทนต์ง่ายๆนะครับในงบประมาณที่ไม่ได้สูงมากนักนะจะเริ่มจากอะไรดีนะครับผมก็จะแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้คือ Boya BYMM1 นะครับผมตัวนี้เป็นไมค์ shotgun นะครับสั้นๆเล็กๆแบบนี้เลยนะครับผมเราสามารถที่จะเอามันไปติดกับหัวกล้องนะครับแล้วก็สามารถที่จะหันมา Vlog ตัวเองได้ทันทีเลยนะครับแล้วเขาก็ยังมาพร้อมกับสาย2แบบอีกด้วยนะครับจะมีสายแบบ2ขีดนะครับที่เอาไว้ต่อกับกล้องแล้วก็จะมีสายแบบ3ขีดนะครับที่เอาไว้ต่อกับมือถือได้ด้วยเดี๋ยวมาดูตัวอย่างเสียงของไมค์ตัวนี้กันดีกว่านะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Gate and Grand Cafe นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวไมค์กันค่ะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะ ชัดหรือเปล่า
และราคาของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเพียงแค่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าถูกมากๆนะครับเหมาะจะเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับทุกคนซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถกดได้ในตะกร้าด้านล่างเลยนะครับผม